คราวนี้เรื่องสำคัญปีนี้ ปีไก่เรื่องสำคัญก็คือปีไก่ปีนี้จะมี13เดือน
อ่ะปีหนึ่งมี12เดือนทำไมปีไก่ปีนี้มี13เดือนอู๋หอ จับซาไก่วัว
ปีนี้ จะมีเดือน6 2ครั้ง
อ๋อ
นะปีไก่นะจะเดือน6 2ครั้งส่วนของไทยเราก็จะเป็นอธิกมาส
อ๋อ
อธิกมาสก็คือจะต้องเพิ่มเป็นเดือน8 2เดือน
อ๋อ
เพราะว่าสังเกตไหมคนก็ถามอย่างนี้แหละทำไมจะต้องเพิ่มเดือนเพราะเหตุผลเพราะนะของฝรั่งเรา กุมภามีกี่วันครับ
28 วัน
28วันแต่ปีลิงที่ผ่านมามีกี่วัน
29
เพราะฉะนั้นเนี่ย ของฝรั่งนะ4ปีต้องเพิ่ม1วัน
อืม
4ปีต้องเพิ่ม1วันถ้าไม่เพิ่มปีจะขาด
อ
ขอืงคนจีนเนี่ยคนไทยนะ3ปีต้องเพิ่ม1เดือน3ปีต้องเพิ่ม1เดือน
ม
ถ้าไม่เพิ่มนะปีมันก็จะขาด
อืม อ๋อเข้าใจละ
พอเสร็จตรงนี้นะอย่ายังเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยจะไหว้อะไรพับกระดาษเงินกระดาษทองต้องพับ13ชิ้น
อ๋อ13ชิ้นนะคะ
สมมติให้อากงอาม่าไปใช่ไหมก็ต้อง 13ชิ้นถ้าเราพับไป12เนี่ยอากงอาม่าไปกด
อ่า
ATM อุ้ยมีเดือนหนึ่งก็จะกดไม่ออก
เอาเงินหายไปอ๋อประเดี๋ยวอากงอาม่าอยู่บนสวรรค์ก็ลำบากเงินส่งไปไม่พอใช้
เพราะว่า10ได้ 12 ก็ชิ้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะส่งเช็คก็ต้องส่งไป12ใบ
13ใบ
เอา13ใบ 13ใบ
ไอ้ยะ 13ใบใช่ไหมคะแต่อาจารย์วิโรจน์เขารณรงค์ไม่ให้เผากระดาษนะคะมันเป็นมลภาวะทีนี้อากงอาม่าเราจะเอาเงินจากที่ไหนล่ะคะพวกเราคงลำบากแล้วสิคะ
<laughs> ครับ ส่งด้วยใจเพราะสมัยนี้เวลาจะเบิกเงินเบิกอะไรเราไม่ต้องไปเบิกเงินที่นี่ใช่ไหมเอาพร้อมเพย์ไงฮะ <laughs> แล้วก็พร้อมเพย์ไปทางนู้นเล
อายา อ๋อให้ส่งเผาบัตรพร้อมเพย์ไปเลยเหรอ
ย พร้อมเพย์ไปเล
อ๋อจริงหรือเปล่าอาจารย์วิโรจน์คะ
ย